สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกๆ ท่าน ทั้งฝั่งลาว ทั้งฝั่งไทย ทั้งต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องจ๋า
สบายดีแม่
โอ้ย สบายดีป้าลุง โอ้ย เฮาสบายดีป้าลุงว่าซะ เออ น้องแบงค์พี่น้องจ๋า น้องแบงค์เป็นคนขับรถ บ่พากันลงมาหยังพี่น้อง รอลุ้นรอชมไปพร้อมๆ กันนะพี่น้องเนาะ เฮาสบายดีป้าลุงแน่แม่ว่าซะ เพราะว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นก็สิรู้จักความแน่กว่านี้อยู่เนาะ อันนี้ก็เพิ่นก็สิเข้า 3 ปีแล้วเนาะ เดือนหน้าวันที่ 2 นี่แหละ เดือนธันวาวันที่ 2 แล้วเพิ่นก็ครบรอบ 3 ปี เพิ่นก็ใหญ่ เดินทางไปไหน หนทางทำไมมันไม่คุ้นเลย ขี่รถซาเล้งพี่น้องจ๋า ยืมรถซาเล้งเขา ยังบ่ฮอดบ่เถิงอยู่พี่น้องจ๋า ทางนี้เพิ่นยังเกี่ยวข้าวอยู่บ่ เกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวหญ้า มาหลงทางกับน้องแบงค์พี่น้องจ๋า แต่ว่าแม่น้องแทนก็บ่เคยเนาะ น้องแบงค์นำทางแล้วพี่น้อง น้องแบงค์เป็นหัวหน้าชุดนี้ เพราะแม่น้องแทนบ่เคยลงมาพี่น้องจ๋า น้องแบงค์เป็นหัวหน้าเลย เฮาขี่ลงมาฮอดพี้ก็ได้เนาะหำ บัดเฮาขึ้นนำเฮาสิขึ้นได้ติ บ่ โอ้ ลูกชายแม่ ลูกชายแม่ ป๊าด พี่น้อง แม่น้ำของ เฮาก็สิเห็นพี่น้อง ลงมา ลงมาแม่น้ำของเลยพี่น้องจ๋า พู้น อย่างกว้างขวางเลย ฝั่งพุ้นแบบเป็นฝั่งไทย ฝั่งพุ้นแบบฝั่งไทยเนาะ อันนี้คือดอน ดอนนี่คือว่าตันไว้เลยเนาะ อันทั้งอันเนี้ยพัดกว้างขวางใหญ่อีหลีอะลอ รอลุ้นรอชมเนาะพี่น้องว่าพี่แม่น้องแทนพากันมาเอาหยังเนาะพี่น้อง รอลุ้นรอชมเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเขาส่งเครื่องมาพี่น้องจ้า เขาส่งเครื่องมาป๊าดพี่น้อง แต่ของแม่น้องแทนเอาขึ้นรถแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ้า บ่ฮู้ว่ามีหยัง ก็รอลุ้นรอชมพี่น้อง แม่น้องแทนสิมาแกะอยู่พุ้นแหละ แกะอยู่บ้านเฮาพุ้นแหละ อยู่เฮือนเฮา อีหยังลูก เห็นหยังลูก แม่น้ำของนี่ ป๊า แม่น้ำของ เฮือข้ามไปข้ามมาได้อยู่พี่น้องจ้า แต่ว่ามันก็สิเคลียร์หั้นนะ ข้ามไปข้ามมาก็ได้ พู้นเฮือกำลังล่องมา บ่เว้าหยังหลายนะพี่น้อง แม่แทนกะสิได้ขึ้นเมือแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสวยแล้วเนาะ ป้าก็พาเครื่องของมา ของแม่น้องแทนนี่กระสอบละ 300 พี่น้อง กระสอบละ 300 อ่ะลูกหลา ป้าด งัวใหญ่ ปะหำ ปะเมือ ปะหำ ปะขึ้นเมือไปบาดนี้ ไปขึ้นลูก ขึ้น
ถ้าบ่เห็นมัน
ไปขึ้น ไอ้แบงค์สิเมือปาเลย
โอ้ย
น้องยายเฒ่าพี่น้องจ้า ผู้ บ่ได้ธรรมดา เอ็ดเปอร์ ฮะ หมากับนี่เด้ กับบักแบงค์ กับบักเท้าเฮ้ย จะเอ็ดเปอร์ เซเอ็ดเปอร์หญ้านะ ไม่ได้อยู่ซื่อๆ
นี่ได้ เมื่อยนั่งแล้วไป
เมื่อยนั่งแล้วไป ไป ไปผู้ ไปนั่งอยู่กับผู้
ไป เขาก็ว่าจะย่าบ้านนี่แหละ
แม่พี่น้องเฒ่า ผู้ใดเฒ่าอยู่รถผู้
เอารถเพิ่นมา
เอารถซาเล้งลงมาเอาของ
ของอะเชียว
ของเขาซะหน่อยพามาเฮ้อ
เรือป่ามา
ซะหน่อย
เรือ
จักได้จักได้ไปเลย ไป
ไป
ทูนพี่น้องยังแข็งแฮงผู้
อันนี้พะลูกพะเหรอ
ลูกไอ้อ้อนเฮ้ย บักแบงหันเด้
ตูบแล้วค่ะจ้ะ อันนี้พวกบักอึ่งมีแม่นเนาะ บักอึ่งพวกเขาตัวห้องมันจะบักสูนะ เอาเสื้อให้แดงนะ หมาบ่
มีได้หมา นี่พี่น้อง เฒ่าบ่ได้ธรรมดา ได้เฒ่าก็ได้ เจ้ามีได้เหมยอะนะ เจ้าเฮ็ด เจ้าอันเฮ็ดแบบนี้นะ
เมยค่ะ น้ำเมยน้ำเนื้อ อันเมยกูขมีเอ๊ะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ยาย
มอง เมื่อไปดูเท้า เท้าเด้ อันเหรอ ฮะ วะ คือผู้ละนะ โอ้ยเมื่อยเมื่อยสองเอ้ย เห็นไหม
ผู้เลิศตัดผมเพิ่นน่ะ
แล้วใคร โอ้ยมันจะสักษาแล้วเขามาตัดโลน เฮ้ยเห็นไหม คุณย่าว่าแล้ว
ฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องว่ามีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้แม่น้องแทนสิแก้ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยของฝากจาก บ่แม่นจาก FC เนาะพี่น้องอันนี้จากอันเอื้อน้องของแม่น้องแทนเองน้าสาวเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นก็เลยฝากในมีหยังแหน่เนาะก็สิเป็นในอยู่ในกินหรือว่าแนวใดเนาะก็เราเบิ่งเราส้มไปพร้อมๆกันเลย ว่าสิมีหยังแหน่เนาะพี่น้องจ้า ว้าวกล่องบักใหญ่เลยว่ามีหยังเนาะพี่น้อง น้าสาวเพิ่นผากมาให้พี่น้องเอ้ย ก็ ผากมาให้มื้อหนึ่ง มื้อที่สองก็มื้อที่สองนะฮอดพี่น้องจ้า เบิดทุงนี่นะ300 บาทจนย่อจนบ่อยากถึง เบิดนี่นะ300 บาทเนาะ อ๋อ มีขนมพี่น้องจ้า มีขนมอันนี้บ่แม่นของ FC พี่น้องเอ้ย อันนี้ของละสาวเพิ่นฝากมาให้กิน มีขนม หมอนทอง หมอนนอง บ่มีหยังหลาย โอ้กับขนมมัน เพิ่นอยากร้านสาวเพิ่นบ่ได้กินพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือขนมปิ๊บ พ่อใหญ่เพิ่นอยู่พุ่นก็ แกแบ่งอันนั้นก็แบ่งพี่น้อง แต่ว่าแม่ของแทนก็แบ่งไว้ให้แม่ใหญ่แม่ใหญ่อัน อยู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ยายนั่นแหละแบ่งให้เพิ่น อันนี้ขนมปิ๊บ ขนมหยังอ๋อ อันนี้รสสับปะรด สับปะรด โอ้ย อันนี้เกิดผู้ชาย เอาขนม อันนี้บ่ฮู้ว่ากระปุกหยัง อาจสิเป็นแจ่วบองเนาะ อันนี้กล่องอะไร อ๋อ กล่องหัวโคมพี่น้อง สองกล่องเลย เพิ่นฝากมาให้หลานเขยเพิ่น ซื้อมาให้หลานเขยเพิ่น เพิ่นซื้อมาให้หลานเขยเพิ่น ให้พ่อน้องแทน อ๋อ อันนี้กิฟ อ๋อ อ๋อ อันนี้คือเป็นกิฟพี่น้องจ้า กิฟ ด้วยการผงนัวพี่น้องจ้า นี่คือขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัว อันนี้คือพริกแกงพี่น้อง พ่อน้องแทนเพิ่นสั่งพริกแกง อาจสิประมาณโลหนึ่งพี่น้อง พริกแกง เพิ่นว่าไว้ว่าผัดไว้ทอดเพิ่นว่า อันนี้คือขาดบ่ได้ก็คือการ ผงนัว ผงนัว ผงนัวนี่ 108 บาท อันนี้ 1 กิโล อัน 1 กิโล อันนี้ครึ่งกิโล อันนี้ 1 กิโลพี่น้องจ้ะ ดีใจเลยพี่น้องเอ้ย ได้เห็นส่ำนี้ก็ได้ ดีใจมากเลยค่ะ มาเลยจ้า หมวก พอดียามหนาวเลยให้น้องแทน เสื้อผ้า เสื้อผ้าของลูกชาย แม่เฒ่าเพิ่นฝากมาให้เพิ่น อื้อหือ เหมาะกับน้องแทนเลย โอ้ย พอดีเลย น้องแทน จักลูกชายก็จักไปทางใด สงสัยของไอ้เก้าเลยนี่ ชายคือเห็นคือสิดีใจคักเลย เสื้อผ้าพี่น้องจ้านี่นะ บ่ฮู้ว่าสิไปจักนาที อ๋อ อันน้ำตาลพี่น้อง อันน้ำตาลก้อน น้ำตาลปี๊บ แบบผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกินหั้นนะพี่น้อง ฮะ อันนี้โอวัลตินพี่น้อง อันนี้โอวัลติน ให้ยายไปแล้วซบหนึ่ง ยังซบหนึ่ง อันนี้คือไว้ให้พ่อใหญ่พี่น้อง เสื้อผ้าเก่าของใคร เสื้อผ้าเก่าพี่น้อง เสื้อผ้าเก่าของหลานสาวอยู่พุ้น เพิ่นใส่บ่ได้แล้วเพิ่นฝากมาให้ อ๋อ พี่น้องจ้า คืองามแท้ หึ ก็คืองามแท้ หึ ประเทศตะเอาะตะแอะอยู่พี่น้องจ้า ก็คืองามแท้ เก็บไปให้ลูกตัวเองซะบ่นี่ กระโปรง โอ้ มีแต่เสื้อผ้าพี่น้อง อ๋อ ของเต็มแบบนี้ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่เสื้อผ้า อ๋อ อันนี้กางเกงพ่อใหญ่ ส่งพ่อใหญ่พี่น้อง ลูกสาวเพิ่นซื้อมาฝาก มีหยังมากมายเลย มีแต่เสื้อผ้า ส่งนี่มันก็คักลูกชายอยู่แล้ว ส่งนี่มันก็คักของน้องแทนอยู่แล้ว บ่มีหยังดอกพี่น้อง มีแต่เสื้อผ้าเก่า มีเสื้อผ้าเก่าเนาะ อ๋อ พวงกระแจ พวงกระแจรถ โอ้ เมื่อยพี่น้องเอ้ย เพื่อสินั่งรถกลับไปกลับมา ลงไปก็พอดี เขาขนของขึ้นมาพอดีเลย เขาฮอดพอดีเลย อันนี้ของโปรดของน้องแทน อ๋อ พี่น้องจ๋า นี่ กับปีโป้ ของเต็มไปเลย แต่ว่า ดีใจพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาม่า มาม่าน้ำใส อันนี้ก็มาม่าน้ำใสจ้ะ อันนี้รสต้มยำกุ้ง มาหมี่ต้มยำกุ้ง พี่น้อง โอ้ย นี่ อันนี้เฟสซ่าแชมพู สองชุดค่ะ นี่แหละของมีประโยชน์พี่น้องเอ้ย ไม่มีของแม่น้องแทนเลยค่ะ ไม่มีค่ะ มีแต่ของ โอ้ย รถน้อย อ๋อ ทรงยีนตัวเดียวค่ะ อันนี้เป็นเสื้อพวกอันนี้ เสื้อแบบนี้ ลาแล้วเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทน ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนแหน่เด้อ ก็ขอขอบคุณน้าสาวเนาะที่ฝากแนวอยู่แนวกินมาให้พี่น้องจ้า ก็ดีใจ ก็คือน้องสาวของคุณแม่นี่เอง น้องสาวของแม่น้องแทนเนาะ น้องแท้ๆ นี่แหละ บางทีว่าบ่ฮู้ว่ามันคือ อ๋อ นาฬิกา โมงพี่น้อง เพิ่นฝากมาให้พ่อใหญ่ บ่ฮู้ว่าเสื้ออีหยัง น้องแทนก็สแกนเบิดนี่แหละ อ๋อ เสื้อแขนยาว อ้าย พ่อน้องแทน ของพ่อน้องแทนเลยนี่ ลาเลยเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทน อ้าย ดีใจพี่น้องเอ้ย